ก็เริ่มใช้ชีวิตอยู่งั้นจนมาเจอแฟน เจอกันที่ร้านอาหารเหมือนกัน
คนนี้คือให้เรียกว่าแฟนไปเลยเหรอ
ให้เรียกว่าแฟนเลยค่ะเพราะไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมา10
เพราะว่าคบ
ปี
โอเค
เป็นแฟนตอนนั้นก็อยู่คบกัน2 ปีที่เมืองไทยนะเขาไปไปมามา 3 เดือน
อ่ะ2ปีที่เมืองไทยก่อน
4 เดือนมาทิ้งส่งเสียเลี้ยงดูเราแต่ถามว่าเขาก็ไม่ได้ให้เราเยอะนะ
โอเค
สมัยนั้นก็ให้เราเดือนละหมื่นมั่ง20,000มั่ง
อ่าอ่า
สมัยนั้นน่ะจะเป็นเงิน นะแลกเป็นเงินไทยได้17,000
โอ้
บาท ถ้าเงิน
โอ้โห
จะได้ 16,000 บาทต่อ1,000
แม่สมัยนั้นคือ
ใช่สมัยนั้นคือเงินเฟ้อมากเงินดี
ได้ผู้ชายเลี้ยงเดือนละหมื่นสองหมื่นนี่คือมัน complete มากเลยนะ
ใช่ ใช่เขาก็จะส่งให้เดือนละพัน
อ่าอ่า
อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ติดต่อคุยกับเราอยู่ประมาณ2 ปี
อืม
จนอยู่กันไปอยู่กันมาเราอายุเข้า16 17แล้ว
สมัยเดี๋ยวสมัยนั้นติดต่อกันผ่านอะไร
สมัยนั้นก็เริ่มมีโทรศัพท์แล้วนะ
เออ
มีโทรศัพท์โนเกีย 3310แลกเบอร์กันคุยผ่านเบอร์กันจำได้เลยตอนแล้วผู้ชายคนนี้เป็นคนซื้อให้ด้วยนะโทรศัพท์เมื่อก่อนเราอยู่ยังไม่มีโทรศัพท์นะมี
โนเกีย เออ เออเลิศ เออ เออสมัยก่อนค่าโทรศัพท์แพงด้วยนะค่าโทรอ่ะ
แพงมากใช่นาทีหนึ่งก็เกือบ200นะ
เออ
แต่เขาก็โทรวัน2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงเลยนะยังไงเราก็ไม่รู้นะแต่เราคิดว่าเราคงสวยแหละไม่งั้นเขาไม่โทรหาเราหรอก